โอเคก็สวัสดีทุกคนนะผมผมเนวอนนะ คือคลิปจริงๆคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะ แต่ว่าเทปแรกคือมันกระตุกกันไปผมก็เลยมาอัดใหม่ เราจะไปเล่นด่าน สิบสาม กับ สิบสี่ นั่นเองฮะโดยตัวละครนี้แหละ แล้วก็มีของมาจากไลฟ์ด้วย ก็คือเดี๋ยวไปดูเองแล้วกัน ไปเลย
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
โอเค รีบอัดหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ไม่มีปัญหาแล้วคราวนี้ โอ้เกือบตายหันไปดูแล้วโน่เมื่อกี้
อันนี้กับอันนี้นะ
อ่า หายไม่กระตุกแล้วเว้ย
ดูเวลาด้วยนะอย่าลืม
ผ่านได้ไหมอ๋อใช้ไปหมดละเทปเทปเก่าใช้ไปหมดละโอ๊ย
ใช่
ฮะ
ดูเวลา
ได้เลย หรือว่าต้องใช้ปืนพกดีวะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่เจอ บี เอฟ จี มาหน่อยไป ตายปะวะน่ะ ลงน้ำไม่เฉย ตาย โดนแล้วไป ตัวปิวไปดิ เฮ้ยโอ้โหติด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  มันไม่เหมือนล็อกเก็ตอ่ะ อันนี้เหมือน บี เอฟ จี จากดูมมากกว่า อุ้ยขาขาดเลยเชี่ย ก่อนนะตัวช่วงแรกกันเนาะ เดี๋ยวช่วงหลังๆมันจะโหดกว่านี้เอ้ยอึดกว่านี้ แต่ยิงช้ามากอะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยฟิวมาก่อน อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบนนู่น แต่ว่าเราลงทางนี้ได้เลยนี่หว่า ฮะ เอาผ่านแล้วเหรอ โอเค โคตรสปีดดันเลยไปสิบสี่ ตัวโหด ก็ไม่เท่าไหร่ คราวนี้เรามันจะมาหลายตัวละโคตรเยอะบอกเลย นี่ปืนยิงทะลุเว้ย โอ้กระตุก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  สโล เอ้ยเหี้ย เอฟเฟกต์ระเบิดหาย โอ้โอ้โอ้ค้างค้าง เอาเคยไม่ยิงกันเองละ จะเอาใช่ไหม อะไรอ่ะปวด แขนขาดด้วยดิ โอ้โอ้เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน <laughs> อืมเกือบตาย เดี๋ยวเราไปเปิดอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะตรงนี้เฮ้ยย่า <laughs> โอ้ย ใจเย็นจะค้างอยู่ จริงๆเราวิ่งฝ่าไปเลยก็ได้นะแต่ว่ามันเยอะ เดี๋ยวดูดิโคตรเยอะ โอเคพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเยอะเลย ตอนนี้ก็สั้นด้วยเนาะ ก็เป็นไงบ้างฮะ ถ้าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้ไปละไว้เจอกันนะครับผม National Terminated.